อ่ะ มาสิจ้าธนดล แล้วใดๆทุกคนดูอาการของเขาสองคนเวลาเขาเจอกันอะ อาการของปายปายโอดิโอ จากที่มองไปจะว่าบุ๋มจับผิดก็ได้เหอะ จากที่มองซ้ายมองขวามองออกไปข้างนอก พอนุกมาปุ๊บ แม้แต่หน้านุกบางทียังดูเขินนะ ความรู้สึกบุ๋มนะเขาก็ยังไม่มองเขาก้มหน้าเคาะกลองเคาะกลองไป feel เหมือนเขินแล้วดูสีหน้าสายตารอยยิ้มเวลาเขาอยู่ด้วยกันน่ะ ยิ้มมีความสุขจ้า จับผิดไหมล่ะเนี่ย เอาเป็นจริงๆนะทุกคนเอาเห็นเห็นเนี่ยแหละ ดูด้วยกันเนี่ยแหละ รู้สึกเหมือนกันไหมอะ แล้วใดๆคือ ปลายฟ้าฉัตรนภาก็มาจ้า ฉันเกือบโดนกระทะหมูเดินหม้อหมูกระทะตีแล้วธนดล ปลายฟ้าฉัตรนภาไง เกือบเกือบ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบโดนหม้อซะแล้ว ลูกฉัน ปลายฟ้าฉัตรนภาเป็นไงล่ะ จะโดนหม้อหมูกระทะเข้าให้อ่ะสิลูกเอ้ย เกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็เขินค่ะ เขินทั้งคู่อ่ะ แต่สงสารน้องสองคนอ่ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ น้องชินแล้ว น้องชินแล้วจ้า ใครสังเกตเหมือนบุ๋มมั่งล่ะ ทุกคนดูสิ ดูเขาดู แล้วทุกคนสังเกตนุกนะ เวลาเขาร้องเพลงอะ ตาเขาถ้ามองไปเนี่ย รู้เลยว่ามองปายอะ รู้เลยว่าปายอยู่ตรงไหน เอาจริงๆ ดูธนดลน่ะ สังเกต ไม่ได้บอกจะผิดนะ บอกให้ดูเฉยๆ ทุกคนมันเป็นอย่างที่ผมพูดไหมล่ะ ดูโจรู้งานว่าโจต้องอยู่ตรงไหน ดูไปโอดิโอเคาะกองก้มหน้าก้มตาเคาะไปสิจ๋า เออ น้องบอกจำได้ไหม โจบอกทำอะไรก็ได้แต่พี่อย่าตีกลอง พอ เพื่อนเขามาปุ๊บกลองได้นะจ๊ะ ไม่งั้นโดนน่ะธนดลสาย support ไปอยากทำอะไรให้ทำหมดนะ น้องออฟก็เคยโดนมาแล้วว่าไม่ให้ปายตีกลอง แต่ ปายบอกว่า นกมึงบอกมาสิว่ากูจะตีกลองอ่ะ ใครจำได้ นี่แหละน่ารักดูเวลาเขาอยู่ด้วยกันทุกคนสังเกตอาการเขาสองคนน่ะ ดูสีหน้าสายตารอยยิ้มจ้า
เจ้า ก็ยังคงเศร้า แยกระหว่างทางกับอายสา ให้คนข้างหน้า ไปเป็นของควร ไปโลดเด้อลาบ่ต้องกลัว อยากควงกับคน มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้ ให้เขาพายา บ่เครียดบ่ขมบ่จมอิหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอ้ายสิพาเจ้า โจไปลงมา
มาส่งไปสำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพา ยัง บ่เกียดบ่ผมบ่จมหยังระหว่างทางอ้ายมีความสุขเลยนะ
ยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ
อยู่ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอ้ายสิพา เจ้า
ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอ้าย ปลายฟ้า ฉัตรนภา
โมเมนต์
ว่ามันเขาแต่งมามันจังซี่ โอ้ บ่ได้กินน้ำกัน
เอาเพลงอย่างอีก อ่ะ
เอาเราหยอด
เดี๋ยวรอยอดอัปเดตสักหน่อยนะครับ
เนี่ย
เออ
สาขาธนาคาร ไปสาขาธนาคารนะครับตอนนี้ ธนาคารกูถามเลยธนาคารจังหวัดไหนกำลังทำงานวะตอนนี้
ผมเป็นลูกค้า VIP
อ๋อลูกค้า VIP
ผมไปกู้เงินเยอะ
เออ
ตลอดเวลาเนาะ
ไม่เขากำลังลุกขึ้นงวงเงียมาแล้ว
เอาเพลงนี้ เอาเพลงเงาะ
ที่บ้านบุกตุ้ย
เพลงของใครขามคุณ เอาเพลงนี้ ของไอ้ต้นหักไหม ไอ้ยังก็ว่า
ไส้อิวบ่
ใส่อยู่
หัวใจไส้อิว
หัวใจใส่อยู่ เฮ้ยมันมวนเลย
แต่มาแรงมากนะ
นี่หัวใจไส้ออกเนี่ย
ไส้อิว
พาม
โอ้ย
ขอโทษเด้อพอดีนิดไอ้มัน
ไวไฟ
เอ้ยมันก็เป็นข้างๆว่ะ
ไอ้ ไวไฟมีอยู่ด้วย
ฮะ ไปคุยก่อน เป็นไงบ้างครับทุกคนครับ มามึงบอกโจบอกเขาดู
ครับ สวัสดีพี่ๆทั้งหลายทุกคนครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่
ครับ
ร่วมทำบุญด้วยกันในวันนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางไลฟ์สด
ร่วมทำบุญด้วยกันครับ
หรือว่าจะเป็นทางที่ส่งของมาสมทบกับพวกเราในวันนี้นะครับ ครับ
เสียงอย่าง
ก็ขอบคุณมากขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้เราไม่มีอะไรมากมีแค่เสียงเพลงมามอบให้กับพี่ๆทางไลฟ์นะครับ เดี๋ยวพวกเราจะเอาของไปมอบให้กับพี่ๆทางศรีสะเกษเองครับ
สู้ไปน้ำเขาบน
ไม่รู้
มา หัวใจใส่อิ๋วครับ
หัวใจนักเรียนบ่